นะคะดังนั้นชื่อกลุ่มเรานะคะไฮไฟ ไฮไฟ เออมีใครรุ่นไหนทันไฮไฟ ค่ะรุ่นนี้ไฮไฟนะคะกลุ่มสี่พร้อมค่ะ 3 4 โอ ยังลีดเดอร์ ของเราชื่อทีมว่า Wonder T Team นะคะ เรามีท่าประกอบด้วยนะคะ เรามีท่าทีมด้วย Wonder T Team พร้อม3 4 Wonder T Team เย้
กลุ่ม MV Fighter นะคะ
โอเค
Fighter ค่ะ Fighter ค่ะ เราจะนำทีมสู่เป้าหมายนะคะ
มีคนโทรศัพท์มาหาเลขาผม บอกจะขอซื้อหนังสือที่อาจารย์ไปประชาสัมพันธ์ไว้ที่ GMM ด้วย
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะ ถ้าคุณใช้ Facebook เพื่อ ตามติดชีวิตคนโพสต์หน้าตาฉันตอนเช้า ไม่รู้ทำอะไรกลับมาเซลฟี่แล้วโพสต์
ดังนั้นหน้าที่ของหัวหน้าคือ ไม่สนใจว่าลูกน้องจะมาจากครอบครัวแบบไหนโตมายังไง แต่หัวหน้ามีหน้าที่ที่จะเติมเต็มให้เขามีสมรรถนะอย่างนั้น
เราทำไปเพื่ออะไร นะครับเพราะฉะนั้น มันจะแฝงเองก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วคุณรู้อยู่แก่ใจ
เอาจริงๆมันคือ process improvement เราต้องแยกกันก่อนระหว่าง process improvement กับ business model
เป็นระบบคือการทำให้เป็นตามมาตรฐาน
คอร์สนี้มีประโยชน์มากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่เสียใจเลยที่เราใช้เวลา 4 วันได้มาเพิ่มพูนทักษะความรู้ตรงนี้ นะครับ ซึ่งก็น่าจะเหมือนกันกับทุกๆท่าน นะครับขอบคุณมากครับ
แต่ในเริ่มต้นวันนี้ถามว่า ขอบคุณทีมงานจริงครับ มาวันนี้กลับมาเนี่ยโอ้โหเห็นสายตาเห็นความรู้สึกเห็นตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกมีความหวังนะฮะกับคณะของเรากับพวกเราทุกๆคน แล้วผมเห็นแววตาอย่างที่อาจารย์พงษ์ว่าจริงๆนะครับ รู้สึกว่าไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดที่อยู่ข้างหน้าพวกเราพร้อมที่จะรับมือ
แต่ว่าวันนี้จะเล่าให้ฟังว่าทำการบ้านนะคะทั้งทีมงานที่เราได้รับรายละเอียดจากท่านคณบดีจากท่านอาจารย์พงศ์นะคะท่านรองคณบดีอาจารย์นี่แหละ นะคะแล้วก็ท่านอาจารย์มาธาราวุฒิแล้วก็ทีมโรงพยาบาลน้องเก่งน้องเมย์น้องอั้นแล้วก็น้องกอล์ฟนะวางแผนช่วยกัน แล้วก็ช่วยกันที่เราประชุมกันหลายรอบมากแล้วเราก็พยายามติดต่อวิทยากรหลายที่มากแล้วก็วางหลักสูตรเราคุยกว่าจะได้วันนี้เนี่ยเราใช้เวลาเตรียมงานกันหลายเดือนในฐานะคนที่ ช่วยกันทำงานระดมงานตรงนี้ เราพยายามทำ Google Classroom ขึ้นมาเป็นตัวเชื่อม เราอยากจะให้มีคือ Google Classroom เนี่ยถ้าทำเข้าไปแล้วเราสามารถกลับไปดูผลงานเราได้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้เกรดนะคะ เพราะเราคิดว่ามันคือ exercise นะคะ ก็แอบดีใจนะคะที่ผู้บริหารระดับสูง เราผู้บริหารที่เป็นผู้ช่วยคณบดีเนี่ยหรือผู้ช่วยโรงพยาบาลเนี่ยเราจะอยู่ตรงกลางเชื่อมระหว่าง ข้อต่อที่สำคัญก็คือทุกๆท่านนะคะ ที่เราจะสามารถที่จะเชื่อมกันทำงานเพื่อพัฒนาคณะแพทย์ของเรานะคะ วันนี้ก็ดีใจที่มันออกมาจากตัวหนังสือใช่ไหมคะอาจารย์หนึ่งแล้วก็กลายมาเป็นความจริงก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ทำไมเราถึงต้องมีหลักสูตรนี้นะครับ คือตอนนี้ผู้บริหารเอง เราคุยกันอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ เป็นหนึ่งในที่เราให้ความสำคัญ มากเลยนะครับก็คือเรื่อง การบริหารองค์กรในอนาคต คนของเราต้องเก่งและแกร่งพอ ฉะนั้นวันนี้ผมขอขอบคุณทาง HR นะครับอาจารย์ภัทรพงศ์นะครับอาจารย์ภัทรวุฒิอาจารย์ปิยธิดานะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่ทำให้มีวันนี้ขึ้นขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วม พัฒนาความรู้นะครับถ้าเรามีหลักสูตรอื่นที่จะสเต็ป พวกเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง หรือใครไปพบหลักสูตรบริหารที่เหมาะกับ หน้าที่การงานของเราเองเสนอมาได้ทางผมยินดี พัฒนาให้พวกเราทุกคน ขึ้นมาเป็นนักบริหารระดับกลาง ให้ได้นะครับดังนั้น ทาง HR เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคของการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถนะครับ ผมก็จะดีใจมากนะครับถ้ามีคนมารับไม้ต่อจากผมแล้วผมอุ่นใจว่าศรีนครินทร์จะอยู่รอดปลอดภัยผมฝากความหวังไว้กับทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ